เทนเก็บไข่ซูกาต้านะครับบ้านแอดมินนะฟาร์มเต่าซูกาต้านะครับ นี่ อ่าเบ่งเข้าไป เบ่งเข้าไปฮะ หยิบ นี่ฮะ อ่ามีรูปแปลกๆด้วย รูปแปลกๆแตกใบๆถึงไม่เป็นไร เต่ายาวอันนี้อย่าเพิ่งมากวนเต่าเยาวชน นี่ฮะ สดสดวันนี้ เขาจะเบ่งร้องอย่าสู้ๆ มือก็ลองไป การใช้มือลองดีที่สุดนะครับ ป้องกันการกระแทกเนี่ยตอนแรกไม่ทันนี่ไง แตกใบใบใบที่ยาวแปลกๆไม่เป็นไรมันแปลกๆอาจจะไม่รอดอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่รอดเนี่ย เนี่ยไข่แปลกๆเนี่ย ก็เก็บต่อ มือลองดีสุดนะครับแนะนำถ้าว่างอ่ะ เบ่งเบ่ง สู้สู้ ตัวนี้ชื่อแม่มณี อืม รอนิดนึง อ่ะเดี๋ยวให้เขาเบ่งก่อนนะครับ น่าจะนานลูกนี้ นะครับ ก็ไข่ก็หมดเท่านี้นะครับ แม่มณีก็ได้เริ่มทำการกบแล้ว อันนี้กบเก่งเลยนะ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็มีเท่าที่ออกมา อันนี้เขากบแล้ว อ่าเนี่ยครับ ให้เขากบเห็นไหม เอาขาหลังตวัด โอเคครับ ขอบคุณครับแม่มณีนะฮะ อ่ะ นี่ฮะ นี่ นี่ก็มาอีกตัวหนึ่ง อันนี้รถถังทอง เป็นเยาวชนปั้น อ่ะ เนี่ยฮะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ไม่กวนเขาแล้ว ให้เขากบดีกว่านะครับ อ่ะ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดซับ กดแชร์นะครับ เต่าโซต้าออกลูกที่บ้านแอดมินนะ ฟาร์มเต่าบ้านแอดมินนะฮะ แอดมินก็สาย exotic ด้วยนะครับ หลัก exotic ด้วย แล้วก็เลี้ยงปลาสวยงามด้วย อ่ะ โอเคครับ บ๊ายบาย อ่า ไข่ที่ได้นะครับก็ นี่ครับ อันที่ดีก็บุบอันนึง บุบอันนึงเดี๋ยวแอดมินมีวิธีแก้ ถ้าน้ำเขาไม่ไหล น้ำใสไม่ไหลถือว่ารอดอยู่ อ่ะ ส่วนนี้ อันนี้ใช้ไม่ได้นะ สองอันเนี้ยผิดรูป อันนี้ก็ผิดรูปครับ แล้วก็ที่ใช้ไม่ได้สำคัญ เขาแตกนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว เขาแตกอย่างนี้ต้องเจียวให้น้องหมากิน อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไข่ดีก็เท่านี้นะครับ